อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าณเวลานี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ตกลงสัญญาส่วนตัวกับจอสโก กวาดิโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่การตกลงค่าตัวกับทาง อาร์ บี ไลป์ซิกซึ่งทางไลป์ซิกก็ตั้งค่าตัวของยอสโก กวาดิโอไว้มหาศาลถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็ถือว่าสูงมากสำหรับนักเตะในตำแหน่งกองหลังมันเพราะอะไรนะครับทำให้เป๊ป กวาดิโอล่าถึงอยากได้กองหลังอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้นะครับขนาดที่ว่าไม่สนแม้ว่าจะค่าตัวแพงขนาดไหนเดี๋ยววันนี้เราไปหาคำตอบกันครับแต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าแมนซิตี้เนี่ยติดตามสถานการณ์ของจอสโก้ กวาดิโอมาค่อนข้างจะนานแล้วเหตุผลสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเพราะสไตล์การเล่นของยอสโก้ กวาดิโอเนี่ยคือสไตล์การเล่นในแบบที่เป๊ป กวาดิโอล่าชื่นชอบนั่นคือจอสโก้ กวาดิโอเขาเป็นกองหลังที่สามารถจ่ายบอลขึ้นหน้าได้ดีมากๆนะครับทำให้บอลขึ้นหน้าได้อย่างรวดเร็วซึ่งเป๊ป กวาดิโอล่านั้นเคยออกมาสัมภาษณ์ว่าเขาไม่ชอบให้เรียกฟุตบอลของเขาว่าติกี้ตาก้านะครับเพราะเป๊ป กวาดิโอล่านั้นชอบให้ฟุตบอลของเขาไปข้างหน้ามากกว่าแค่ชิ่งกันไปชิ่งกันมาซึ่งตัวของยอสโก้ กวาดิโอนั้นนะครับก็ตอบโจทย์ตรงนี้ของเป๊ปอย่างจังเพราะเขามีทักษะในการจ่ายบอลหนีตัวประกบได้อย่างยอดเยี่ยมและที่สำคัญนะครับตัวของยอสโก้ กวาดิโอนั้นเขายังเป็นหนึ่งในกองหลังที่จ่ายบอลเข้าไปในพื้นที่อันตรายของคู่ต่อสู้ได้มากเป็นอันดับต้นๆของบุนเดสลีกาอีกด้วยซึ่งนอกจากการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับกวาดิโอยังมีทักษะการเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้สามารถแกะ pressing เพื่อพาบอลคืบหน้าได้ดีอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่าตอบโจทย์แท็กติกและปรัชญาการเล่นฟุตบอลของเป๊ป กวาดิโอล่าเต็มๆที่สำคัญนะครับตำแหน่งการเล่นของกวาดิโอนั้นก็ตรงกับสิ่งที่แท็กติกใหม่ของเป๊ป กวาดิโอล่าในฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีการปรับแท็กติกระหว่างฤดูกาลจากการเสียเจาคันเซโลไปบาเยิร์นมิวนิกด้วยปัญหาการทะเลาะกันของเจาคันเซโลและเป๊ป กวาดิโอล่านะครับทำให้ทีมปรับเป็นระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง ซึ่งก็ทำให้ประสบความสำเร็จอย่างมากในฤดูกาลที่แล้วโดยตำแหน่งกองหลังในแท็กติกนี้นะครับมีการสลับเป็นหลังสามและหลังสี่ระหว่างเกมตลอดเวลานะครับทำให้กองหลังที่เป๊ป กวาดิโอล่าต้องการนะครับต้องเป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็คและก็เซนเตอร์ในคนคนเดียวกันนะครับอย่างที่เราเห็นเขาใช้นาธานาเก้ในตำแหน่งนี้ซึ่งก็ทำได้ดีแต่สิ่งที่นาธานาเก้ขาดไปนะครับก็คือการจ่ายบอลไปข้างหน้าทำเกมลุกซึ่งกวาดิโอจะเข้ามาถมแก้ไขช่องว่างตรงนั้นได้เป็นอย่างดีหากย้อนกลับไปในทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบ นะครับยอสโก้ กวาดิโอลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้ทีมชาติโครเอเชียตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์นะครับส่วนในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับเขาก็ลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายให้กับทีมชาติโครเอเชียนะครับส่วนในนามสโมสรนั้นกับ อาร์ บี ไลป์ซิกและดินาโมซาเกร็บเขาลงเล่นทั้งสองตำแหน่งเลยนะครับทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายในการเล่นเกมรับของกวาดิโอนะครับเขาเป็นกองหลังสาย stopper ชื่นชอบในการพุ่งเข้าไปแย่งบอลมีสไตล์การเข้าบอลที่ดุดันเด็ดขาดแต่ว่า จุดอ่อนของกวาดิโอก็มีนะครับก็คือเขายังเป็นเพียงแค่นักเตะดาวรุ่งซึ่งบางทีนะครับประสบการณ์ในการตัดสินใจในการเล่นเกมรับยังมีความผิดพลาดบ้างนะครับบางทีอาจจะเข้าพวดหรืออาจจะประมาทไปบ้างนะครับและบางทีก็มีอาการฟอร์มแกว่งรักษามาตรฐานไม่ได้แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเป๊ป กวาดิโอล่านั้นเคยแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถใช้มานูเอล อาคันจีนะครับซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกกล่าวว่าเป็นกองหลังจอมรั่วแห่งบุนเดสลีกาให้โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมกลายเป็นกำลังหลักให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็ใกล้มากแล้วนะครับที่แมนซิตี้จะได้ตัวยอสโก กวาดิโอนะครับมีข่าวว่าแมนซิตี้เตรียมเงินนะครับทั้งหมดรวมทั้งออปชั่นต่างๆโบนัสต่างๆไว้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรเพื่อคว้าตัวกวาดิโอให้ได้นะครับเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าแมนซิตี้ในวันที่มียอสโก กวาดิโอจะสมบูรณ์แบบขนาดไหนและจะมีทีมไหนมาหยุดยั้งแมนซิตี้ได้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับสวัสดีครับ